อาหารใต้ใครว่าเผ็ดอย่างเดียว มาดูซิว่าถ้ายกครัวจากนครศรีธรรมราชมาไว้ที่กรุงเทพ รสชาติจะเหมือนไปกินที่เมืองคอนไหม วันนี้เรามาท้าความเผ็ดกันที่ร้านเยี่ยมใต้ค่ะ ซึ่งเปิดมาแค่ สอง ปีแต่ชีเสิร์ฟกระแสแรงเกินต้าน จนได้ตราสัญลักษณ์ThaiSELECT ของกระทรวงพาณิชย์ การันตีคุณภาพว่าเป็นร้านอาหารไทยที่มุ่งเน้นเรื่องรสชาติวัตถุดิบ และการบริการแบบไทยแท้
แกงทำเองส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านค่ะ ของทุกอย่างสดใหม่พริกแกงเราบดใหม่ๆตลอด
อาหารทุกจานเป็นต้นตำรับสไตล์นครศรีธรรมราชค่ะ ที่มีเอกลักษณ์รสจัดจ้าน แซ่บไฟลุกด้วยคอนเซปต์เหมือนคนที่รักทำให้กินที่บ้านพริกแกงร้านนี้ตำเองค่ะ ส่วนเมนูทั้งแกงไตปลาแกงเหลืองสามชั้นผัดสตอ ผักเลี้ยงผัดไข่พะโล้เมืองคอน เรียกว่าขนมาทั้งเมือง แถมใจดีทุกโต๊ะจะมีน้ำพริกกะปิพร้อมผักสดๆมาเสิร์ฟแบบนี้
ทำไมต้องไฟลุกคะ
มันจะได้มันจะได้หอมค่ะ
อ๋อมันจะได้หอมนะถึงเครื่องนะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงน้ำแกงต่างๆ ร้านเยี่ยมใต้จะใช้วัตถุดิบสดใหม่จากภาคใต้แท้ๆ ส่งตรงมาทุกสัปดาห์ อาหารมายั่วกันขนาดนี้ รออะไรละจ้า ลงมือชิมกันเลยจ้า กินกันแบบไม่ห่วงสวย ลุยๆ ไปกันต่อ
แกงไตปลาเข้มข้นมาก
ใช่ไหม
อืม โอ้ยเหมือนกินที่บ้านเลยอ่ะ
อืม
อันเนี้ยคือเป็นคนอะไม่ค่อยกินแกงไตปลาเพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันเค็มเป็นคนไม่กินเค็มแต่ว่าแกงไตปลาอันเนี้ยกลมกล่อมมากอร่อยมากแกงส้ม
อืม อืมเหลือง
แกงส้มปลากระบอก
ปลากระบอกก็อร่อย
อืม
แล้วก็ไข่พะโล้ ก็อร่อย
อืม
ไอ้นั่นอะมันหมูนะเด้งมากเปื่อยมากอร่อยมาก
มัน บอกเลย
นะ
แกงส้ม
แกงส้มใช่ไหม
แล้วดูสิ ไม่เหลืออะไรเลย
ปลากระบอก
เออ
ปลากระบอกไข่ยอดมะพร้าว
อ่าฮะ
คือถ้า มันใต้แท้ๆอะแล้วดูเครื่องแกงดิ
อ่าฮะ
แล้วคือความจัดจ้านอะกินไปคือแบบ เลิศ
ทำไมถึงรู้เป็นใต้แท้คะเพราะ
หนูก็คนใต้ แกงส้มมันร้อยอะค่ะร้อยมากเลยนะคะ แกงส้มมันร้อยอะค่ะร้อยมากเลยนะคะ
เออเมืองคอนเมืองคอนใช่ไหม
เหมือนคอนค่ะ
ใครอยากจะลองตอนนี้เขามี สอง สาขาแล้วนะคะ สาขาแรกอยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ และสาขาเดอะคริสตัลชัยพฤกษ์ ใครคิดว่าอาหารใต้ต้องเผ็ดอย่างเดียว ลองมาที่ร้านเยี่ยมใต้ก่อนค่ะ แล้วจะรู้ว่าเหมือนคนที่รักทำให้กินที่บ้าน มันเป็นยังไง
เพราะอาหารไทยต้อง
เพราะอาหารไทยต้อง ThaiSELECT